สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมโจ๊กเกียรติยศเกียรติสูงส่งนะครับในรายการ Singha Idol ทางช่อง Dude TV แห่งนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเจอกับแดนเซอร์ดาวรุ่งคนหนึ่งครับที่อายุเพียงแค่ 15 ปี แต่ว่าฝีมือเขาเนี่ยโอ้โหเกินอายุไปเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับและเขาคนนี้เนี่ยนะครับก็เคยขึ้นคอนเสิร์ตมาแล้วนะครับมากมายของศิลปินดังๆทั้งนั้นเลย ไม่เว้นแม้แต่พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์นะครับศิลปินอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะฮะวันนี้เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับกับน้องเจเจจุลจักรอำนักมณีครับ เจเจ จุลจักร อำนักมณี หนุ่มน้อยที่เติบโตขึ้นในครอบครัวสายบันเทิง เริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเป็นแดนเซอร์ตั้งแต่อายุ 7 ขวบ ด้วยพรสวรรค์ทางด้านการเต้น และสั่งสมประสบการณ์มาถึง 6 ปี ทำให้เจเจขึ้นแท่นเป็นคลื่นลูกใหม่แห่งวงการออกแบบท่าเต้นระดับแถวหน้าของเมืองไทย ที่มีอนาคตไกล มีความสามารถโดดเด่น และน่าจับตามองมากที่สุดในขณะนี้ครับ และตอนนี้ครับโจ๊กแล้วก็รายการ Singha Idol เนี่ยนะครับนั่งอยู่ข้างๆกับน้องเจเจจุลจักรอำนักมณีแล้ว สวัสดีเจเจฮะ
สวัสดีครับ
ครับผมพูดถึงได้ยินนามสกุลนี้ก็บางคนก็อ๋อเลยนะ
ฮะ
ลูกใครรู้แล้ว
ใครครับ
ลูกครูอู๋ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ครับถูกต้องแล้ว
เพราะว่า คนก็จะคุ้นเคยกับ ครูอู๋เปรมจิตอำนักมณีใช่ไหมบางคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นหน้าหรอกว่าครูอู๋คือใคร
ใช่ครับใช่ ได้ยินชื่อ
แต่ชื่อนี่แบบได้ยินกันคุ้นมากเพราะว่าเป็นแดนเซอร์แล้วก็ผู้ออกแบบท่าเต้น
มา มา เอาแบบท่าเต้นครับ
ของเมืองไทยที่เรียกว่า
ใช่ครับ
เป็นระดับต้นๆ
จริงๆก็คือคุณแม่ฮะก็คือครูอู๋เปรมจิตครูอู๋ของเรานะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแดนเซอร์ตั้งแต่แรกเลยแล้วเสร็จแล้วก็พัฒนาเข้ามาเรื่อยๆก็คือเป็นครูออกแบบท่าเต้นให้กับ
ครูอู๋
ศิลปินหลายๆท่านของแกรมมี่ครับผม
ครับ และตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นเจ้าของดีแดนด้วย
ใช่ครับ
อย่างเจเจนี่เราจะให้คำจำกัดความว่าไงดีแดนเซอร์
แดนเซอร์
ผู้ออกแบบท่าเต้น
ฮะ
หรือยังไงดีฮะหรือความจริงมันก็ใช่หมด
ได้หมดเลยครับคือ อยากจะ define ตัวเองว่าแดนเซอร์ที่ไม่ใช่แค่แดนเซอร์แล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆผมมีความสนใจหลายๆแบบมากนอกจากแดนเซอร์แล้วผมชอบแบบพวกปรัชญาแล้วก็ศิลปะในหลายแขนง
ฮะ
ครับผม
คืออย่างที่เจเจบอกว่าชอบในปรัชญาด้วยเรื่องของการเต้นด้วยเพราะว่าได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อนี่เป็น
ครับ ใช่ครับ เป็น ผู้จัดการฝ่ายคอนเสิร์ตของแกรมมี่ครับผมคือเคยทำงานอยู่กับแกรมมี่สักพักใหญ่แล้วครับตั้งแต่เขาเริ่มเปิดแกรมมี่ใหม่ๆแต่ว่าตอนนี้ก็คือย้ายมาอยู่กับสหภาพดนตรีครับผม
ก็ถือว่าได้ทั้งสายของปรัชญาจากคุณพ่อ
จันยาเหรอพ่อ
เรื่องของการชอบความ entertain การเต้นอะไรของคุณแม่ก็ได้กันมาพร้อม
ใช่ครับ ใช่ครับ คือเหมือนถ้าคุณแม่เนี่ยจะได้แบบว่าหน้าฉากส่วนพ่อจะได้หลังฉากครับผมเพราะว่ารู้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยครับคือแบบว่ารู้ว่า ออกไปหน้าเวทีเนี่ยทำอะไรบ้างอยู่หลังเวทีต้องทำยังไงบ้างรับมือยังไง
ความจริงเจเจนี่ก็คือเต้นกันมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมมันเริ่มต้นกันมายังไงคือเราติดตามแม่ไปตลอดอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ ก็พอดีว่ามันมีอยู่ตอนประมาณสัก7 ขวบครับผมมีอยู่วันหนึ่งแม่เขาเปิดเพลงแล้วแบบเหมือนเราก็แบบชอบ move เห็นแม่เขาเต้น
เต้นซ้ายเต้นขวาแล้วเอาบ้าง
ในขวาก็ ชอบเออเราก็แบบ น่าสนุกดีเนาะเราก็ลองเต้นเต้นเขาเลยบอกเออถ้าเห็นเราชอบเต้นเราก็แบบนั้นลองใส่งานไปสักงานหนึ่งก็คือเป็นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด
คอนเสิร์ตพี่เบิร์ด
คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเลยจริงๆเป็น
เป็นคอนเสิร์ตอะไรฮะครั้งนั้นแบบเบิร์ดเบิร์ด
ไม่ใช่ครับเป็นคอนเสิร์ตโอละหนอโอละหนอไหมใช่ครับ
อ๋อเหรอ My Love อ่า
ก็ช่วงนั้นที่จริงๆมีเด็กๆหลายคนนี่คือส่วนใหญ่เป็นเพื่อนหมดเลยครับคือตอนเข้ามป.1 ป.2เนี่ยก็คือ recruit เพื่อนเข้ามาบอกอ่ะใครอยากเต้นอยากเต้นอยากเต้นมาก็เลยเรียกเข้ามา ก็เลยได้แดนเซอร์เพิ่ม
แล้วใครไปชวนเพื่อนๆมาเต้นก็สนุกดีไปอีกแบบแล้วตอน7
ใช่ฮะก็สนุกดีฮะใช่
ขวบนั้นเรารู้ basic ยังนับแปดนับอะไรอย่างเงี้ยเหรอมันต้องแดนเซอร์มันต้องรู้
รู้ ก็มัน
basic พวกนี้ถูกต้องไหม
ใช่ครับถูกต้องคือที่เวลาขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยจริงๆก็คือได้จากพวกพี่ๆแดนเซอร์ทั้งหลายคือแบบเขาช่วยแบบสอนวิธีนะอ่ะนับอย่างนี้นะ
อืม
สมมติว่าถึง8นับไป2 8 8นี้เราต้องไปอยู่ฝั่งของเวทีนะคิดเป็นภาพฟังเป็นเพลง
อ่า อ่า
ก็คือหมายว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่นับอย่างเดียวคือเราต้องฟังเพลงเขาเน้นให้นะฟังเพลงเพราะว่า
อืม
เกิดเรานับผิดหลุดด้วยเนี่ยถ้าเรายังฟังเพลงอยู่ยังไงไม่หลุดแน่นอน
อ่า
ผมก็ยัง keep track ไว้ว่าท่อนนี้เราไปตรงนี้
ท่อนนี้ต้องเต้นประมาณนี้อย่างน้อยๆก็ยังไปกับเพื่อนๆได้
ท่อนนี้ใช่ครับ ถูกต้องครับ
หลังจากเต้นของพี่เบิร์ดมันก็ต้องมีการฝึกซ้อมเยอะนะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องซึมซับมาประมาณหนึ่งแล้วแล้วเราเลยรู้สึกว่าอ่ะเต้นต่อเลยไหมหลังจากนั้น
คือแต่ถ้าคือหลังจาก7 ขวบจริงๆผมไม่ได้เต้นเลยนะฮะ
เว้นไปเลยเหรอครับ
เว้นไปเลยหาย
แสดงว่ามันไม่ใช่ความฝันสิ่งที่เราอยากทำ
ใช่ครับเพราะว่าในตอนนั้นไม่รู้ว่าคงจะเป็นแบบ เหมือนยังไม่ตอบโจทย์เราสักทีเดียวคือความคิดของเด็กอะบางทีเราอยากจะลองอะไรอย่างอื่นเห็นพ่อเขายิงปืนเขาก็เท่ดีเราก็เลยไปลองพ่อบ้างคือหมายลองแม่แล้วอะลองพ่อบ้าง
ลองพ่อบ้าง แล้วยิงปืนเด็กๆนี่ก็คือมีแบบ ทีมชาติชุด
Air Rifle
junior
Junior แต่ว่าเป็นอันนี้เป็นแบบ Air Rifle ครับผมก็ทีเดียว
มันเป็นลักษณะไงฮะ
Air Rifle คือเป็น ปืนยาอัดลมครับที่เขาไปแข่งในโอลิมปิกนะฮะ
อ่า
ก็ฝึกกับกกท
แล้วยิงเป้า
ยิงเป้าครับเป้า
เป้าลอยเป้าบินเป้า
เป็นเป้านิ่งครับผมเป้านิ่งคือก็แบบนับเก็บคะแนนว่าใครได้มาแบบอยู่นิ่งแล้วก็เก็บคะแนนว่าใครเข้า10
นิ่ง
10 10แล้วก็แบบได้เป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสัก3-4 ปี
ไป รุ่งเลยไหม
ก็ กลับมาเต้นอีกเลย
คือสรุปทีมชาติเราก็ติดแต่ว่า
ไม่เกือบติดแล้วแต่ว่าหมายว่าเราเปลี่ยนว่าไม่เราไม่ใช่เราก็กลับมาเต้นใหม่ เหมือนกับ เป็นช่วงที่เราแบบเหมือนว่าค้นพบอีกทีหนึ่งว่าจริงๆคือก่อนที่เต้นไปเนี่ย มันจริงๆทุก
happy กว่า
ทุกช่วงเวลาครับมันเนี่ยมันจะมีความคิดเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแบบสิ่งที่เราแบบฝันเนี่ยจริงๆคือต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กจริงๆเราไม่ได้มีฝันอะไรเราแค่อยากทำสิ่งที่มีความสุข
เหมือนเห็นคุณพ่อเป็นไอดอลอ่ะยิงปืนอ่ะงั้นเราเอาบ้างเห็นคุณแม่เป็นไอดอลเขาเต้นอ่ะเราลองบ้าง
ไอดอล ลองบ้าง ลองบ้าง
มีลูกน้องของคุณแม่รุ่นน้องคุณแม่ที่เป็นคุณครู
ก็ ใช่ ครับ
ก็ลองมาสอนมันก็ซึมซับไปเรื่อยๆ
ลองมาบ้าง ใช่
กลายเป็นว่าเรากลับมาเต้นอีกครั้งคราวนี้นี่จริงจังเลยนะ
กลับมาเต้นอีก ใช่จริงจังก็คือประมาณสัก10 ขวบฮะ10 ขวบเราจะเริ่มแบบว่าลองไปให้สุดลองไปให้สุดดูว่าเราจะไปสุดได้แค่ไหนคือตอนนั้นมันเหมือนแค่งานเดียวไงแล้วแบบที่เราไม่ชอบเนี่ยเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปแค่ลองอย่างเดียวเราแค่ลองสิ่งเดียวที่แบบจริงๆเรายังไปไม่สุดด้วยซ้ำนั้นเราลองทำให้เต็มที่ดูเราลอง
โอเค
work out ว่าทำยังไงก็ได้ทำยังไงที่ทำให้เราแบบเราไปถึงจุดที่มันแบบเรียกได้ว่าเป็นแล้วกันทำเต้นเต้นเป็นจริงๆอ่ะ
เต้นเป็นจริงๆตอนแรกนี่ยังถือว่าเต้นแบบว่าชิมลางเฉยๆแต่คราวนี้เราอยากจะเข้ามาลองจริงๆมันจะเป็นยังไงบ้างจะไปได้สุดทางแค่ไหนแต่ความจริงมันก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะเพราะตอนนี้อายุ15เองแต่ว่าจะเป็นยังไงเรื่องราวต่อจากตอนนั้นเดี๋ยวกลับมาพบกับเจเจในช่วงหน้าครับในสิงห์ไอดอลครับ
ชิมล่าง ใช่ฮะ ครับผม ครับ
สนับสนุนโดย สิงห์
ยังอยู่กับน้องเจเจนะครับจุลจักรอำนักมณีนะฮะซึ่งก็เป็นแดนเซอร์คานตามครูอู๋เปรมจิตมาเลย
ครับผม ครับ
ฮะเมื่อกี้เราคุยถึงว่าเอ้ยเลิกยิงปืนละ
อืม
กลับมาสายเต้นเหมือนเดิมดีกว่า
ใช่ครับ
อยากจะลองสักครั้งว่าถ้าเราทำจริงๆลองหลายๆอย่างเราจะชอบมันแล้วไปได้สุดแค่ไหน
ใช่ฮะ
จากวันนั้นนี่10 ขวบใช่ไหมตอนนู้น
ตอนนั้น10 ขวบฮะ
เป็นยังไงบ้าง
เรากลับมาเริ่มใหม่หมดเลยฮะคือแบบที่เรานับเคยนับได้เคยฟัง skill
ไม่เป็นแล้วฮะ
มันหายหมดเลยฮะเพราะคือหมายว่าเพราะว่าคือเหมือนเราแบบคือยิงปืนเนี่ยมันต้องการความนิ่งมากใช่ไหมพอเรานิ่งจัดๆบางทีเราเริ่มแบบยังไงนะเพลงเดี๋ยวนะนับยังไงก็แบบไม่เริ่มไม่เป็นเนี่ยเราเริ่ม
เออ
เราเก็บมันเป็นแบบนิ่งตลอดนิ่งแบบเออโอเคแต่ก็อยากทำอะแต่ว่าก็แบบมันใหม่หมดเลยฮะ
มีแบบว่าครูพี่เลี้ยงไหมหรือว่าแม่สอนเลยตอนนั้นหรือว่าแม่ยุ่งมากไม่ค่อยได้มาไม่ค่อยได้สอน
คือ จริงๆตั้งแต่
เต้นเท่าไหร่
แรกแล้วครับจริงๆแม่ไม่ได้สอนเลยเพราะว่า
เพราะว่าเป็น น้องๆของแม่มากกว่า
ใช่ แล้วแม่เขาจะแบบบางทีเขาคิดงานไม่ได้มีเวลาคนที่อยู่สุด
เพราะคอนเสิร์ตแกรมมี่มีตลอดนะ
ไม่มีตลอดอะมี
และ
ไม่เว้นอะ
และใครเป็นครูพี่เลี้ยงตอนเด็ก
ครูพี่เลี้ยงตั้งแต่เด็กและปัจจุบันชื่อครูพี่โม่ชื่อพี่โม่
พี่โม
โมโม่เขาเป็นแบบสอนสไตล์เรียกว่า popping
โมโม่เหมือนพี่มีพี่โมโม่เนี่ยสอนมาเรื่อยๆแล้วไอ้ทางที่พี่โมโม่สอนนี่มันใช่เราไหมอะ
ใช่เลยฮะก็ดังนั้นคือจริงๆเราไม่ได้ สนใจอย่างอื่นมากเท่ากับ popping เพราะว่า
เมื่อกี้เห็นแบบว่าตอนเจนั่งเฉยๆมันแบบขยับอย่างงี้นี่มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ wave มันไอเมื่อกี้คือ wave ฮะคือเราแค่ control มือก็คือแบบไปส่วนว่าให้มันเหมือนคลื่น
เออ
หรือว่า
มันเป็นส่วนใน popping ไหม
เป็นฮะเพราะว่า popping คือมันจริงๆมันเอาท่าชีวิตประจำวันมา adapt แล้วแบบว่าแทนที่เราจะแบบทำไปให้มันเร็วเราลองแบบขยับให้ช้าลงหรือว่าเราลองโฟกัสให้มากขึ้น
อ่า เออ
อย่างนี้ก็จะเป็นแบบ popping เนี่ยเหมือนสาขาใหญ่แล้วก็จะมีแยกไปแอนิเมชันคือแบบเหมือนการ์ตูน
อืม
robot ก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนที่เขาเต้นๆกันคือจริงๆ popping คือหมายว่าเป็นท่าประจำวันแต่ว่าเอาหลายๆสไตล์มาประกอบกัน
อ่ะสรุปเข้ามาซึมซับจากพี่โมโม่ไปเรื่อยๆเราขึ้นคอนเสิร์ตถี่เลยไหมตอนนั้น
มาเรื่อยๆใช่ครับ ยังครับเพราะว่า
หรือสำหรับเด็กมันยังไม่มีเวที
ยังไม่ถี่ขนาดนั้นเพราะว่าคือช่วงนั้นยังติดเรื่องเรียนอยู่มากอยู่เหมือนกันเพราะว่าต่อให้เราจะชอบมากแค่ไหนแต่ยังไงคือผมมองว่าเรื่องเรียนน่ะยังไงมันก็ต้องสำคัญอยู่เหมือนกันเพราะว่าคือถ้าเราจะต่อยอดได้เนี่ยเหมือนต้องมีตัวนี้อยู่เพื่อแบบเป็นรับรองว่าเราไปต่ออาชีพอะไรหรือจะอะไร
อ๋อเรื่องเรียน อืม ถ้าสำหรับในเมืองไทยอะนะว่าไปก็ต้องมีวุฒิเรียนอะนะ
ก็ยังต้องมีอยู่ ถ้างานมันสำคัญจริงๆแม่เขาขอหรือว่าเราชอบเนี่ยก็ต้องดู
คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะคิดภาพไม่ออกว่าเฮ้ยเป็นแดนเซอร์ขึ้นเต้นคอนเสิร์ตมันจะต้องซ้อมเยอะขนาดไหน
ฮะ ใช่
ลองอธิบายซิว่าถ้าสมมติมันมีคอนเสิร์ตใหญ่สักอันหนึ่ง
ใช่ฮะโอเค
แดนเซอร์ทุกๆคนเนี่ยรวมทีมกันจะต้องซ้อมอะไรกันบ้าง
โอ้โหคือจริงๆเวลาจะมีหนึ่ง production ก็คือคอนเสิร์ตเนี่ย
เออ
มันต้องมีคนที่คิดงานมาแล้วว่าอ๋อเต้นแบบอยากจะให้คอนเสิร์ตหน้าตาแบบไหนถ้าไม่มีเต้นอ่ะก็มาที่เราแล้วทีเนี้ยพอมาที่เรา บางทีเขาต้องมีเพลงมาก่อนซึ่งกว่าเพลงจะมากว่าจะแบบเป็น final กว่าหรือว่ากว่าจะปรับจนเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหเราก็แบบต้องแบบลองสมมติเราเต้นเวอร์ชันนี้ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนสัปดาห์นี้เปลี่ยนใหม่
ก็โละหมด
เปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วเราก็ต้องมาอ้าวเรามาต่อท่าใหม่มาลองซ้อมใหม่อย่างนี้สมมติ2 สัปดาห์เราเหมือนจะลงตัวแล้วจริงๆต้องเปลี่ยนใหม่หมดอีกคือเปลี่ยนอย่างเงี้ยคือจนกว่ามันจะลงตัวหรือว่าจนกว่าคือทีมงานหรือว่าทุกคนเนี่ยมันจะพร้อมกันจริงๆมันจะใช้เวลามากเท่านั้น
เขาซ้อมเป็นเดือนๆไหม
เกินฮะ
เกินนะ
3 เดือน
3 เดือนอย่างนี้แล้วซ้อมวันหนึ่งนี่5
3 เดือนนี่
ชั่วโมง8 ชั่วโมงอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ฮะคือแบบสมมุติเราส่วนใหญ่ตอนนี้ schedule จะเป็นคือ10 โมงถึง4 ทุ่มคือ12 ชั่วโมงเลย
เฮ้ยอย่างนี้ โอ้โห โหดเหมือนกันนะอย่างนี้ถ้ากับคนเรียนอย่างเจเจนี่มันทำลำบากอยู่แล้วเนาะ
แต่ก็แบบ ใช่เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าคือถ้าไม่ใช่ปิดเทอมเนี่ยบางทีเวลาเราทับกันคือนอกคือถ้าเราเป็นแบบเต้นเต้นไม่กี่เพลงหรือว่าเราดูว่าเราเข้าในเพลงไหนเนี่ย
อ่า
ก็จะเออโอเคสบายแล้วก็จัดเวลาได้ว่าตรงนี้เราจะมาซ้อมตรงไหนที่ไม่
หลัง6 โมงเย็นเดี๋ยวเราค่อยมาซ้อมว่าไป
มาค่อยมาซ้อมแล้วค่อยมาชดเชยก็ได้หรือว่าแต่มันก็ต้อง
อ่า
manage เวลาอยู่ดีเพราะอย่าลืมว่าที่โรงเรียนก็มีงานอยู่เหมือนกันมีต้องทบทวนให้มันเข้าใจแล้วก็มีการบ้าน
อืม อืม
มีซ้อมมี เวลาที่เราต้องพักผ่อนแดนเซอร์ต้องเป็นคนที่เสียสละมากผมพูดได้เลย
เออ
เพราะว่าบางทีในช่วงเวลาคอนเสิร์ตนั้นนะคุณจะแทบจะเรียกว่าชีวิตจะไม่เหมือนคนปกติอีกต่อไป
จะไม่ทำอะไรเลยเฮ้ยบางทีมันไม่ใช่ถึงแค่4-5
ไม่ ได้
ทุ่มนะผมเห็นบางทีแดนเซอร์เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ยังเต้นอยู่
เกินก็มีเพราะว่ามันมี
แม่ยังแบบว่าเต้นอยู่เลยนะ
ใช่ก็คือต้องแก้ท่าจนต่อไปจนกว่าจะแบบเอาวันนี้ถ้าเราลงตัวตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาต่อ
ดึกดึกเดินเดิน
work พรุ่งนี้
อ่า
ซึ่งก็ไม่มีเบรกฮะ
เออบางทีเหมือนยังคิดไม่ตกแต่กำลังเหมือนจะคิดได้แล้วก็ไปเรื่อย
ไม่ตกไม่ มันจะได้ก็ต้องรอจนกว่าอ่ะทุกคนพร้อมอ่ะ ฝั่งจาก choreograph ต้องการอย่างอื่นแดนเซอร์ก็ต้องตามอย่างนั้นทำอะไรก็ได้
อ่า
คือบางที choreograph คือครูสอนคนออกแบบท่าเต้นต้องการสิ่งที่เขาต้องการแต่ทีเนี้ยมันยังหาไม่เจอ
อืม
ก็ต้อง keep แดนเซอร์ต่อไปว่า
อืม
ยังไงถึงจะลงตัวเขาลองเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆ พอเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีก็จะกว่าอ่ะเจอแล้ว
โอเค
ซึ่งกว่าจะเจอเนี่ยบางทีใช้เวลา 6 ชั่วโมง วันหนึ่ง12แบบ2วันเนี่ยจริงๆมันยังไม่หมดเลยซ้ำเพราะว่ามันมาได้เรื่อยๆ
อ่า อย่างเจเจนี่ถึงขั้นว่าเป็น choreographer ได้ไหม ถ้าเรียกอย่างนั้นได้ไหม
ผมเรียกเป็นครีเอทีฟดีกว่า เพราะจริงๆ เวลา ทำงานเนี่ย ผมไม่ได้คิดเป็น routine ผมจะคิดเป็น concept มากกว่าว่า
อ่า
คือถ้า ผมจะเริ่มตั้งแต่ฟังเพลงก่อนว่า โอเค เพลงประมาณนี้
อืม
คิดว่า คนที่ฟังเนี่ยจะเป็นใครได้บ้าง เราต้องดู audience ว่าเออคนที่ฟังเนี่ยชอบประมาณไหน เสร็จแล้ว เราก็ต้องมาดูว่าสไตล์ไหนที่มัน smooth ไปกับเพลงได้เข้ากับเพลงได้ หรือว่าจะดูแล้วเหมาะเป็นภาพจำได้ว่าเออโอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาดู work out ต่อว่า นักร้องอีกอะนักร้องหรือนักแสดงที่จะไปด้วยเนี่ยเขามีความสามารถมากแค่ไหน หรือว่าเขาไปได้เขา follow up เราได้มากแค่ไหน แล้วก็จะทำไงให้มันออกมาดี
อืม
แต่ว่าคือในการ work out ต่อยอดต่อเนี่ยอย่างเช่นแบบถ้าจำหรือท่าอะไรเงี้ยบางที มันเป็นเรื่อง mass ครับผมซึ่งเราก็เป็นปรมาจารย์ของสไตล์นั้นๆ ที่จะต้อง work out ว่าโอเคทำไงที่แบบมันท่าโอเคเขาทำได้คนชอบ
อืม
แล้วก็ ออกมาดูดี
โอเค นอกจากแดนเซอร์นอกจากครีเอทีฟ
ครับ
หรือว่ากึ่งกึ่งถ้าจะเป็น choreographer แหละ
<laughs> โอเคใช่เรียกกันก็ได้
เรียกงั้นก็ได้นะ กึ่งกึ่งแต่อาจจะยังไม่ได้ทำทั้งหมดทุกหน้าที่
ใช่ฮะใช่
เจเจยังทำอะไรอีกไหม
ก็อย่างตึกเนี้ยแหละฮะตึกที่อยู่เนี่ยคือจริงๆก็ที่เนี่ยมันควรจะเป็นแบบคนทั่วๆไปได้มาจอยกันมามีความสุขมาเล่นมาเต้นหรือมาแสดง
เออ หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องมาสมัครสมาชิกก็เล่นได้
ไม่ต้องไม่ก็
เงี้ยเหรอฮะ
เรามาจอยได้มาเป็นพื้นที่เปิดรับให้คนเข้ามาอ่ะ
อ่า
อยากทำอะไรคุณมาโชว์ของอ่ะมาโชว์ของว่าเออต่อไปเนี่ยเมืองไทยจริงๆ
เออ
ถ้าเราทำงานได้ดี เราต้องมีconnection ที่ใหญ่เราเวลาเราทำงานด้วยกันเนี่ยบางทีเราจะเห็นภาพว่าอ๋อคนนี้ที่จะเหมาะกับสิ่งเหล่านี้อาชีพเหล่านี้เราจะได้หางานให้เขาด้วย แล้วก็
เออ
ทำให้ภาพมันดูดีขึ้น ภาพในวงการนะเพราะว่าคือตอนนี้บางทีภาพจำมันจะเป็นแบบซ้ำๆไงว่าอ๋อย้อมผมทองหน้าหล่อๆจบ
อืม อืม
ซึ่งจริงๆ ไม่ใช่คือจริงๆ แต่ละอันบางคน ไม่ต้องการคนที่แบบสวยแบบโอ้โหหล่อหล่อมาก หน้าคม จมูกโด่งตลอดเวลาจริง ๆ คือเวลาเต้นเนี่ยจริง ๆ เราสนใจแค่สไตล์ด้วยซ้ำด้วยว่าคุณ body language อะ body language ของคุณมัน
สื่อสารได้ดีแค่ไหน
สื่อสารได้ดีแค่ไหน
อ่า
หรือว่า คุณเต้นแล้วมีเสน่ห์หรือเปล่าคือคำว่าเสน่ห์มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบหน้าตาอย่างเดียวคือมันคือท่วงทำนองหรือว่า ลีลาที่ เขาเต้นออกมา
อืม
ก็
โอเค
จากว่า
ได้ฮะโอ้โหคุยกับเจเจนี่ เหมือนแบบว่าปั๊บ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 เวลาหมดแล้วอะแต่เรายังเหลืออีกหนึ่งเบรกนะครับเบรกหน้าเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อว่าสำหรับเด็กคนนี้เนี่ยอายุเพียงแค่15 ปี
ครับ
เขาทำมามากมายขนาดนี้แล้วเขาคิดจะทำอะไรต่อในอนาคตเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับกับเจเจจุลจักรอำนักมณีครับ
สนับสนุนโดย สิงห์
สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
เบรกสุดท้ายแล้วครับกับแดนเซอร์หนุ่มน้อยคนนี้ฮะน้องเจเจครับเจเจอย่างที่บอกว่าอายุ15ทำมาหลายอย่างแล้วไอ้ที่เรารู้สึกว่าเราเต้นแล้วแบบเป็นที่จดจำมากที่สุดคือคนได้เห็นเรามากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นคอนเสิร์ตอะไรเอ่ย
ครับ คอนเสิร์ตที่ผมว่าใกล้ชิดกับคนดูมากสุดแล้วก็มี part ที่เห็นเยอะที่สุดก็คือคอนเสิร์ต J20 ฮะคือของพี่เจเจตริน
เพราะคอนเสิร์ตนั้น มีคนต้องขึ้นมาเต้นกับเราด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะไม่มาก
สาวบางโพป่ะเพลงนั้น
ใช่ฮะมี
เออจำได้อยู่
ไม่มากก็น้อยก็คงเห็นแหละครับ
เออ
แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจดจำมากเพราะว่าเต้นเยอะสุดแล้วก็เต้นอยู่กับพี่ตู้แบบคือแบบเฟรมอยู่ตรงกลางแล้วเราก็อยู่ประมาณนั้นแหละฮะส่วนใหญ่ก็จะแบบพยายามมองคนดูว่าอันนี้ไงผมนะ <laughs> อยู่ตรงนี้นะ
เออแล้วมันไหมตอนนั้น
โอ้ มันจนเวทีทะลุอะฮะ
ทำไมครับ
เพราะว่าอยู่มันเป็นแบบวันแรกของคอนเสิร์ตพี่เจคือเราเซต
คือคอนเสิร์ตมี4รอบป่ะรอบแรกเลย
ใช่ฮะ รอบแรกสุดเลย <laughs> เรามาปุ๊บใส่เราตื่นเต้นด้วยฮะตื่นเต้นแล้วแบบมีแบบโอ้โหจัดเต็มมาก ลงเข่า เวทีทะลุถึงเข่า <laughs> แล้วแบบเราแล้วหน้าคว่ำแล้วทุกคนก็ถึงกับหันมาฮะ โอ้โหเต้นแรงไปเปล่า
อันนั้น run through หรือว่ารอบจริงแล้วอะ
รอบจริง
รอบจริงเลยเหรอ
<laughs> รอบจริง
โอ้ย
แต่ว่า
แล้วทำไงพอรอบต่อไปที่เราต้องมาตรงนี้อีกบางทีมันก็ทะลุดิ
เรา ก็กลัวครับแต่ว่าเราก็ตั้งสติแล้วก็แบบไม่อะไรผิดพลาดแก้ใหม่ เช็ค ก่อนขึ้นเวทีทุกครั้ง
คนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ
เนียนๆไม่รู้ทำเพราะว่าเวทีมัน
สูงเหมือนกันนะเออ
เวทีสูงมาก คนดูอยู่แค่นี้เขาก็โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็โอเค
เออ รู้สึกว่าในอนาคตเนี่ย
ครับ
ทำมาหลายอย่างแล้วเหมือนกันเต้นมาแล้วเวทีใหญ่ๆพี่เบิร์ดพี่เจอะไรก็เต้นกันมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
ออกแบบท่าเต้นช่วย create ก็มี อนาคตอยากทำอะไรอีกครับยังเป็นสายเต้นอยู่ไหมตอนนี้เรารู้สึกว่าเราโอเค happy กับมันสุดยัง
คือ ยังครับเพราะว่าจริงๆความฝันอีกอันหนึ่งที่หลังจากได้เต้น popping หรือว่าได้ find out ว่ามันก็สนุกเนี่ยอย่างคือจริงๆอยากไปแข่งไปเจอคนข้างนอกไปเจอแบบคนที่อยู่รอบๆตัวเราหรือว่าคนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเพราะว่าจริงๆคือเขา เขามี skill มากกว่าแล้วผมอยากจะรู้ไงว่าในเมื่อที่เราเจอสถานการณ์เดียวกันแล้วหรือว่าเราเต้นเนี่ยเขา มีเทคนิคยังไงหรือว่า
อืม
เขาสื่อสารอะไรเขามีอารมณ์ขันมากแค่ไหนเขาวิธีแก้ปัญหาเพราะว่าที่แข่งนี่คือเหมือนเขาเรียกว่า battle คือแบบเปิดเพลงอะไรไม่รู้แล้วก็แบบมา random กันว่า30นาทีเนี่ยคุณโชว์ your best แล้วก็มาดูว่าใครเจ๋งกว่ากันบางที
ยิ่งไม่รู้ด้วยว่าเพลงอะไร
ไม่รู้อะไรเปิดมาปุ๊บ
ใส่ตรงนั้นอ่ะ
วินาทีนั้นเต้นเลยเขาเรียกว่าฟรีแบบเหมือน battle freestyle ก็แบบ
อืม
เราเวลาเราเห็นคนอื่นเขาเต้นดีๆหรือเต้นสวยๆมันก็เหมือนกระตุ้นเราว่าเฮ้ยเรายังอีกไกล
เออ
เรายังต้องพัฒนาอีก
แล้วอย่างนี้ไม่คิดว่าจะไปแบบว่าสายบริหารแบบพ่อบ้างเหรอเราเรียนอะไรอ่ะเราเรียนอะไรตอนนี้เจเจ
ณเวลานี้ ยังเรียนมัธยมเลยฮะก็เรียนกับพวกกราฟิกหรือว่าชอบเรื่อง
อ่า
art
อ่า
เรื่อง fine art มากกว่าคือจริงๆคือที่เรียนเรื่องปรัชญากับประวัติศาสตร์เพราะว่าจริงๆผมว่าบางทีถ้าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรารู้ความผิดพลาดของมนุษย์หรือว่ารู้ว่าเขาคิดอะไร
อืม
เราจะได้รู้จักมนุษย์มากขึ้นเวลาไปทำอะไรเนี่ยบางทียิ่งต้องทำงานกับหลายๆคนเนี่ยบางทีเราจะรับมือกับคนอื่นได้มากขึ้นรับอารมณ์ตัวเองแล้วก็หัดที่จะเรียนรู้ความคิดคนอื่นด้วย
อืม อืมโอเคคำถามเมื่อกี้ค้างอยู่ไม่อยากจะไปทางพ่อบ้าง
ก็ยังครับแต่ว่าคือเรียนรู้ไว้แหละชอบเรียนรู้เพราะว่าคือผมว่าไม่มากก็น้อยมีประโยชน์แน่นอนในสายอาชีพเพราะเวลาเราจะเต้นคือถ้ามันไม่มี
ยัง อ่า
lighting ไม่มี sound ไม่มี คนจัดเวทีไม่มี stage ไม่มีคนหลังฉากเนี่ยจริงๆไม่เกิด
อืม
ไม่มีอะไรจะเกิดเลยคือเราเรียนรู้ไว้ว่าอ๋อเขาทำอะไรเพื่อที่จะเป็นอย่างนี้หรือว่าสมมติเกิดปัญหาอะไรเราจะได้เรียนรู้ว่า วิธีแก้ปัญหาคืออะไร
อืม
เราเวลาเราจะได้แก้ปัญหาถูกหรือว่าเรารู้ว่าข้อผิดพลาดนั้นคืออะไรมันก็จะได้แบบอ๋อไม่ตกใจไม่ panic ว่าเวลาสมมติเราเกิดปัญหาจริงๆ
โอเคสุดท้ายให้เจเจฝากถึงคนทางบ้านหน่อยดีกว่าตอนนี้คนดูเจเจหลายๆคนเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเป็นแดนเซอร์อยากจะเต้นแบบเจเจบ้าง
นะ
มันควรจะทำควรจะเริ่มอะไรยังไงบ้างเจเจฝากบอกคนทางบ้านหน่อยฮะ
ถ้าเริ่มเต้นอยากจะเริ่มเต้นเนี่ยคุณ move แค่นั้นน่ะคุณแบบว่าอยู่เฉยๆเปิดฟังเพลงอยากทำอยากเต้นอยากขยับท่าอะไรไม่ต้องเป็นท่าก็ได้คุณขยับก่อน
อืม
เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของทั้งหมดเราแค่ move เราแค่เริ่ม just do it
ชับฟับฟับอะไรก็ได้
เรา just do it แล้วเสร็จแล้วทีนี้เราค่อยไปศึกษาและสังเกตดูว่าไม่ใช่แค่ดูว่าโอ้ท่าสวยๆเราดูว่าเอ๊ะเขาเต้นนี้เขาเรียกว่าอะไรเราเริ่มค้นหาพอเราเริ่มค้นหาบางทีมันจะเริ่มต่อยอดไปจริงๆ search ในเน็ตเพราะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ต
ในยุคนี้นะ
มันเร็วมากคือแบบจริงๆกว่าที่ผมจะรู้ด้วยซ้ำว่าอย่างนี้เรียก popping หรือว่า locking หรืออะไรก็ตามเนี่ยบางทีมันใช้เวลาตั้งหลายปีนะกว่าจะรู้เพราะว่าคือช่วงนั้นอินเทอร์เน็ตมันก็ยังไม่ได้ถือว่า ครอบคลุมมากแล้วก็ คนที่มีความรู้จริงๆก็ไม่ค่อยเยอะ
อย่างที่เจเจบอกอะเปิด YouTube เต้นตามก็ได้แล้ว
เต้นตาม ถ้าคุณใฝ่ อะไรก็เกิดจริงๆไม่ต้องเต้นหรอกคือทุกอย่างคือเราถ้าเราอยากทำอะไรจริงเราลองทำให้เต็มที่ ชอบไม่ชอบค่อยว่ากันแต่ลองทำให้เต็มที่ก่อนว่าอ่ะเราได้เจอมันแล้ว เราได้เต้นมาแล้วแต่อยู่ที่ว่าเรารู้สึกพอใจกับมันหรือยังคือถ้าไม่พอใจอยากทำต่อก็ทำไม่อยากทำก็ค่อย say goodbye
ล้มเลิกไป โอเคเนี่ยแหละฮะ สำหรับเจเจจุลจักรอำรักมณีวันนี้ที่ผมมานั่งคุยด้วยไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าเจเจเหมือนเด็กอายุ15เพราะว่าความคิดความอ่านหรือมุมมองมันเหมือน เรารุ่นเดียวกันนะ
<laughs> ครับพี่
เอางั้นดีกว่าแต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจเจมากเลยนะฮะที่มาพูดคุยกันในรายการนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นด้วยนะครับสำหรับแรงบันดาลใจดีๆทุกสัปดาห์และขอบคุณ D Dance Studio ด้วยนะฮะครั้งหน้าจะไปพบเจอกับแขกรับเชิญท่านใดก็ติดตามกันได้ในรายการสิงห์ไอดอลเนี่ยแหละครับวันนี้โจ๊กแล้วก็เจเจ
ครับผม ครับ
คงต้องลาไปพร้อมกันแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเต้นทิ้งท้ายหน่อยได้ไหมฮะ
สวัสดีครับ
ไอ้ยา thank you ครับผมขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย สิงห์
Okay, now ladies, if you know you bad, don't need no man, got your own bands, put up your hand. You a top knot, let me holler. Bend it over, touch your toe, whip it out, show them you bank roll. Slang it out, hit the bro, with it. Poke it out, down.